อาชีพเกษตรต้องรอฟ้าฝน หรือต้องรอโอกาสดีๆกับทุนก้อนโต ถ้าโชคร้าย คุณอาจจะพลาดจนขาดทุน เพราะราคาตลาดที่ต่ำลง สวนกับค่าแรงงานและต้นทุนที่สูงขึ้น คุณกำหนดอนาคตตัวเองได้ ขอเพียงคุณมีความรู้ ความมั่นใจ เปิดใจพบกับบุคคลที่ผมจะพาไปพบ เพราะพวกเขาคือเศรษฐีเกษตร พวกเขาจะมาจุดประกายความคิดให้คุณ พร้อมเผยกลเม็ดเคล็ดลับ ให้คุณกลายเป็นเศรษฐีเกษตรคนต่อไป สวัสดีครับ ต้นดอนญ่านะครับเป็นไม้ดอกที่มีความสวยงามแล้วก็มีถิ่นกำเนิดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่เองครับ หนึ่งในนี้นะครับมีสายพันธุ์หนึ่งที่ได้รับพระราชทานพระนามจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถว่าดอนญ่าควีนสิริกิติ์ครับ ทำให้ไม้ชนิดนี้นะครับเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมาก วันนี้ครับผมพามาพบกับคุณสมปอง สิงห์วันนะครับหรือป้าหนู ซึ่งปลูกดอนญ่าจำหน่ายอยู่ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนี่เองครับวันนี้ครับป้าหนูจะแนะนำวิธีการปลูกดอนญ่าให้เป็นเศรษฐีเกษตรว่าทำอย่างไรตามผมมาชมกันนะครับ เมื่อก่อนป้าหนูปลูกไม้ผลเป็นอาชีพหลัก ในปี 2538 เกิดน้ำท่วมสวนเสียหาย เลยหันมาปลูกไม้ดอกกระถาง ทั้งเข็ม มะลิ และต้นดอนญ่า ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้เน้นปลูกดอนญ่าเป็นหลัก จนในปี 2554 เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่อีกครั้ง คราวนี้ไม้กระถางเสียหายเกือบหมด เหลือแค่ดอนญ่าไม่กี่ต้น จึงหันมาเอาดีในการปลูกดอนญ่า ปัจจุบันขยายพื้นที่ปลูกเป็น 2 ไร่ มีดอนญ่าทั้งหมดรวม 5 สีครับ
พศ38น้ำท่วม ป้าก็เปลี่ยนจากไม้สวนมาเป็นไม้ดอกไม้ประดับคือบัว จากบัวมาเรื่อยๆ แล้วก็มาปลูกต้นไม้ ไม้กระถาง มีเข็มมีมะลิมีดอนญ่า แล้วก็มาพศ54น้ำท่วม แม่พันธุ์ในกระถางก็ตายหมด ก็เหลือดอนญ่าอีก10กว่าต้น ก็เอาดอนญ่าเนี่ยเป็นแม่พันธุ์ ก็เลยทำดอนญ่าเรื่อยมาจ้ะ ท้อไหม ไม่ท้อนะเหลือดอนญ่าอยู่10 กว่าต้นนี่ก็เอาตัวนี้ไปเป็นแม่พันธุ์รีบบำรุงเลยพอน้ำลดรีบบำรุงเลย แล้วก็ตัดกิ่งปักชำ ทำมาจนต่อเนื่องจนลูกค้าติดจ้ะ ไม่ท้อจ้ะเพราะว่าไงอะมันหมุนเงินได้ดีอะจ้ะ พอเพียงในครอบครัวของเราอะจ้ะ เราต้องขยันจ้ะ ต้องอดทนต้องขยันแล้วเราก็ประสบความสำเร็จคือขยัน เราต้องขยันจ้ะ ต้องอดทนต้องขยันแล้วเราก็ประสบความสำเร็จคือขยัน ใช่จ้ะตัวป้าเองนะคือป้าชอบดอนญ่าป้าก็ทำดอนญ่าตลอดทำให้เด่นไปเลยทำให้ลูกค้าติดจ้ะ
ครับ แต่ถ้าคนอื่นชอบตัวไหนก็ทำตัวนั้นให้เด่นไปเลย
จ้าแต่มีข้อแม้เน้นคือต้องขยันทำอะไรต้องทำให้ต่อเนื่องจ้ะ
อ๋อครับเท่ากับว่าทำมันไม่ได้ยากหรอกแต่อยู่ที่ตัวเรา
ไม่ยาก จ้ะจ้ะอยู่ที่ตัวเรา
ครับชอบตัวไหนก็ทำตัวนั้นให้มันเด่นนะครับ
จ้ะ จ้ะ
การปลูกดอนญ่าไม่ต้องใช้พื้นที่มากแค่หนึ่งงานก็ให้ผลตอบแทนสูงแล้วครับ ใช้เงินลงทุน 15,000 ถึง 30,000 บาทแต่ถ้ามีต้นพันธุ์อยู่แล้วก็ให้ใช้วิธีปักชำขยายพันธุ์เอง แต่ถ้าไม่มีก็ต้องลงทุนซื้อกิ่งพันธุ์เอาครับ ถ้าถามถึงแหล่งจำหน่ายกิ่งพันธุ์ดอนญ่าที่มีมากก็อยู่ที่คลอง 15 นครนายกนี่เองครับ คุณป้าครับอยากถามนิดนึงครับว่าในฐานะของการที่เราจะทำดอนญ่าขายเป็นอาชีพเนี่ยอย่างนี้บ้างครับ ผมควรจะมีพื้นที่สักเท่าไหร่แล้วก็จะต้องมีการลงทุนสักเท่าไหร่ครับคุณป้าครับ
พื้นที่สัก100 ตารางวาหรือ1 งานเนี่ยได้จ้ะ
โอ้ครับ
ก็ได้ประมาณ 1,500 กระถาง
ครับ
กระถาง11 นิ้วเนี่ยนะ
ครับผมครับแล้วก็ลงทุนต่อกระถางในประมาณเท่าไหร่
ลงทุน มันเป็น2 อย่างจ้ะอย่างของป้านี่ปักชำเองก็ประมาณ10 บาท
ครับ
หากไปรับต้นกล้าเข้ามาจากคลอง15ก็ประมาณ20 บาท
20 บาทต้นทุนต่อกระถางงั้นแปลว่า
จะ ต่ อกระถาง
ในหนึ่งงานเนี่ยก็มีต้นทุนประมาณ 15,000 ถึงประมาณ 30,000แล้วแต่เราถ้าเราทำกิ่งพันธุ์เองได้ก็ถูกกว่า
30,000จ้ะ แล้วแต่เรา ใช่จ้ะ
อย่างนั้นเองใช่ไหมครับแล้วถ้าเราไปรับของ15มากิ่งพันธุ์เขาจะมาเป็นในรูปแบบยังไงครับ
จ้ะ เขามาเป็นใส่ถุงมาจ้ะมีรากเรียบร้อยมาถึงมาถ่ายลงกระถางได้เลยจ้ะ
ถ่ายลงกระถางได้เลย
จ้ะ
นะครับผม
จ้ะ
อย่างต้นที่เราจะนำกิ่งแม่พันธุ์มาขยายได้ต้นต้องอายุเท่าไหร่มีกิ่งความสูงความอะไรเท่าไหร่ครับ
ต้องอายุเหรอต้อง5 เดือนขึ้นไปจ้ะกิ่งจะสมบูรณ์จ้ะ
5 เดือนขึ้นไป
จ้ะ
กันแล้วก็ตัด
ตัดกิ่งมาปักชำจ้ะที่ป้าทำอยู่จ้ะ
ครับ อ๋อครับการปักชำนี่มีการตัดยังไงครับถึงจะ
สองข้
อ๋อ
อของกิ่ง
ครับผม
ชุบน้ำยา
น้ำยาเร่งราก
จ้ะชุบน้ำยาเล่นล่าแล้วก็ปักชำ
ปักชำ
จ้ะ
นะครับ วัสดุปักชำที่ดีที่สุดคือขี้เถ้าแกลบเพราะระบายน้ำดี แต่ป้าหนูบอกว่าถ้าหายากก็ให้ใช้ขุยมะพร้าวแทน เมื่อปักชำแล้วให้นำไปวางไว้ในที่ร่มรำไร สเปรย์น้ำแบบพ่นหมอกทุก 20 นาที ใช้เวลาปักชำ 30-40 วันก็จะออกราก เมื่อออกรากดีแล้วก็นำไปเลี้ยงไว้กลางแจ้ง 10 วันก่อน เพื่อให้ไม้ปรับตัว จากนั้นจึงย้ายลงกระถางครับ คราวนี้การใส่กระถางนี่เราต้องเลือกกระถางไหมครับว่าคุณจะใส่ไซส์ไหน
ก็อยู่ที่เรา
ครับ
หาก11 นิ้วนี่ป้าใส่11เลย
ครับ
หากป้าจะทำ15 นิ้วนี่ป้าใส่6 นิ้วก่อน
อ๋อครับ
เลี้ยงสัก3 เดือนก่อน
ครับถึงจะไปใส่ครับ
ถึงจะไปใส่กระถางใหญ่
อ๋อครับ ทำไมเราไม่ใส่กระถางเล็กๆตั้งแต่แรกครับคุณป้ามันเป็นเพราะอะไรครับ
เพราะป้าไม่มีแรงงาน
คือมันก็เป็น
ประหยัดเวลา
เทคนิคอย่างหนึ่งใช่ไหมครับว่า
ใช่ใช่ใช่
เราลงกระถางใหญ่เลยเลี้ยงให้เขาโตในกระถางใหญ่แล้วก็ขายไม่ต้องไปย้ายให้เสียแรงงาน
ใช่ใช่ใช่ ใช่เพราะป้าไม่มีแรงงานไงทำกันในครอบครัว
กี่คนครับครอบครัวเนี่ย
สองคนแม่ลูกจ้ะ
สองคนแม่ลูกแค่นี้เองนะครับกี่ไร่นะครับที่นี่
จ้ะ จ้ะ2 ไร่2 ไร่จ้ะ
2 ไร่ทำได้หมดเลย
จ้ะ
ไม่ยากนะอาชีพนี้
ไม่ยากจ้ะ
แต่ต้องขยันใช่ไหมครับ
ต้องขยันหยุดไม่ได้
อ๋อครับผม
จ้ะ
ระหว่างที่มีการเลี้ยงกลางแดดแล้วเนี่ยเราให้น้ำยังไงครับทั้งนั้น
เรื่องการแดดตอนแรกนี่อย่าให้3เวลาเลย
ครับ
สายๆกลางวันเย็น
ครับ
จ้ะแล้วพออยู่ตัวแล้วก็2ครั้งเช้าเย็น
ครับ
เช้ากับตอนบ่าย
เพราะว่าช่วงแรกๆนี่กี่วันที่จะต้องให้น้ำทีสามครั้งอย่างนี้
5 วัน 6 วันแรกนี่เลยจ้ะ
อ๋อต้องแบบช่วยเขาหน่อยเหมือนก็ออกมาจากที่ลงให้หมอกอย่างนี้นะ
จ้ะช่วยหน่อย จ้ะจ้ะ
ก็ต้องดูแลเขานิดนึง
จ้ะ
หลังจากลงปลูกในกระถางให้ใส่ปุ๋ยสูตร 16 16 16 บางๆสัปดาห์ละครั้ง พอไม้เริ่มตั้งตัวได้ก็ให้ปุ๋ยทุก10 วัน การปลูกดอนญ่าให้สวยเน้นที่การให้ปุ๋ยและตัดแต่งกิ่งอย่างสม่ำเสมอจนต้นเป็นทรงพุ่มครับ ศัตรูสำคัญของต้นดอนญ่าคือเพลี้ยไก่แจ้ พบมากในช่วงต้นฤดูหนาว หากพบก็ฉีดพ่นด้วยสารเคมีเพื่อกำจัดครับ ใช้เวลาปลูก 4-5 เดือนต้นดอนญ่าก็จะสวยขายได้ราคาเป็นเศรษฐีได้ไม่ยากครับ จนอายุเท่าไหร่ครับถึงจะเริ่มไปขายได้
หากก็เป็น11 นิ้วนี่4 เดือนนี้เริ่มขายได้
4 เดือน
จ้ะ
4 เดือนในสูงประมาณเท่าไหร่แล้วครับ4 เดือน
4 เดือนนี่ประมาณ40 เซน
40 เซน
จ้ะ
ขายได้แล้ว
ขายได้แล้วจ้ะ
ประมาณเท่าไหร่ครับราคา
50 บาท
50 บาท
จ้ะ
ครับผมถือว่าเป็นราคาที่ใช้ได้ไหมครับคุณป้า
จ้ะ ใช้ได้จ้ะป้าก็ทำต่อเนื่องมาเลยจ้ะ
พูดได้ง่ายจากที่ดูเนี่ยลงทุนประมาณ 10-20 บาทต่อกระถางแต่ขายได้50
ใช่
บาท
50 บาท
นะครับกำไรก็ประมาณ 30-40 บาทต่อกระถาง
ใช่จ้ะ
ถ้าทำเยอะก็ได้เยอะ
ใช่
ทำน้อยก็ได้น้อยใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ถ้าเกิดคนทำอาชีพที่เราทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เป็นเศรษฐีได้ไหมครับคุณป้า
ได้จ้ะแต่ต้องเน้นอยู่คำเดียวคือว่าเราต้องต่อเนื่องและขยัน
ต้องขยัน
จ้ะลูกค้าก็มารับที่เราเรื่อยๆ
ป้าหนูเป็นสมาชิกของกลุ่มผู้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับตำบลบางม่วงมีสมาชิก100 ราย ได้รับความช่วยเหลือจากสำนักงานเกษตรอำเภอเทศบาลและกำนันในพื้นที่ ซึ่งสมาชิกและหน่วยงานต่างๆก็ช่วยเหลือในการประชาสัมพันธ์หาตลาดครับ แต่เกษตรกรรายใหม่ที่อยากปลูกต้นดอนญ่าเป็นอาชีพแนะนำให้เปิดหน้าร้านครับ ถามคุณป้านิดนึงครับว่าอย่างผมเป็นผู้ปลูกรายใหม่ๆเนี่ยผมปลูกแค่งานสองงานนี่ครับแล้วนี่ผมจะหาตลาดยังไงครับคุณป้า
น้องก็ต้องไปหาหน้าตลาด
ครับ
หน้าร้านที่เขา จัดให้เช่าที่อะจ้ะให้ลูกค้ารู้ก่อน
อ๋อ ครับให้รู้จักเราก่อนว่าเปิดหน้าร้าน
ให้รู้จักเราก่อน จ้ะ
เราปลูกดอนญ่าอย่างเดียวก็ขายได้แล้วใช่ไหม
ขายได้จ้ะ
เพราะว่ามันมีหลากสีใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อ๋อก็คือเปิดหน้าร้านตรงนี้ก่อนให้เขารู้จัก
จ้ะ
จากนั้นเขาก็จะมาตามมาซื้อที่สวนเอง
ใช่จ้ะ
ครับผมดูแล้วอนาคตในการขายดอนญ่านี่ดีไหมครับ
ดีจ้ะ
ครับผม แล้วก็ถามคุณป้านิดนึงว่าในเรื่องของคุณป้านี่มีเทคนิคในการกระตุ้นตลาดยังไงไหมครับเวลาเราปลูกขายไปแล้วเนี่ยทำให้รู้สึกลูกค้าติดอยู่ตลอดอะไรตลอดเนี่ยครับ
คือเราต้องปลูกต่อเนื่องทำต่อเนื่องเลยจ้ะลูกค้าก็จะมารับเราไปส่ง
ครับ
จากลูกค้าอีกทีหนึ่ง
ครับ และถามคุณป้านิดนึงครับว่า คนที่สนใจอาชีพตรงนี้นะครับอยากเข้ามาศึกษาดูงานเนี่ยจะติดต่อคุณป้าได้อย่างไรอยากให้คุณป้าแนะนำส่วนนิดนึงแล้วก็ขอเบอร์โทรศัพท์สักหน่อยครับ
ป้ายินดีให้ฟาร์มแนะนำจ้ะ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์ของป้าก็
868
089-506-1868 แต่ในบางของป้าเนี่ยที่เขาไม่เรียกชื่อจริงป้าเขาเรียกป้าหนู
อ๋อเรียกป้าหนู
จ้ะในเครือข่ายของต้นไม้นี่จะรู้จักป้าหนูจ้ะ
ครับ
ป้าหนู
ป้าหนูนี่ชื่อดังเลย
จ้ะ
นะครับผม
ป้าหนูดอนญ่าจ้ะ
ป้าหนูดอนญ่าเลยนะครับโอ้โหน่ารักมากเลย
จ้ะจ้ะ
อันนี้เข้ามาถามว่าวิธีการความรู้นี่เรียนรู้ได้หมด
ได้หมดจ้ะ
ไม่หวงวิชา
ไม่หวงพาไปดูแปลงได้เลย
ทุกอย่างเลย
จ้ะ
แต่ขอให้คุณทำจริงแล้วก็ขยัน
ต้องขยันทำต่อเนื่อง
ครับ
และลูกค้าก็มาหาเราเองจ้ะ
ครับอย่างนี้เป็นเศรษฐีเกษตรได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
ได้แน่นอน
<laughs> ได้แน่นอนจ้ะ
อนาคตของดอนญ่าไม้ดอกสร้างกำไรสูงจะเป็นอย่างไรนั้นสำนักงานเกษตรอำเภอบางใหญ่ยืนยันว่ายังมีอนาคตที่สดใสเพราะสวยงามเลี้ยงง่ายและถือเป็นไม้มงคลอีกด้วยครับ
ค่ะ ตรงนี้มีจุดเด่นที่มีหลากหลายสีนะคะ ทั้งมีสีแดง สีชมพู สีขาว แล้วก็ออกดอกได้ตลอดทั้งปีนะคะ เหมาะที่จะนำไปจัดสวนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ พันธุ์ของดอนญ่าเนี่ยจะมีพันธุ์หนึ่งซึ่งเป็น พันธุ์ที่ทางมหาวิทยาลัยของฟิลิปปินส์นะคะ เขาผสมและขอพระราชทานนาม สมเด็จพระราชินีนะคะควีนสิริกิติ์มาเป็นชื่อพันธุ์ของดอนญ่าค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็คือทำให้เกิดความสนใจขึ้น
ใช่ค่ะ เพราะว่าชื่อเป็นมงคลนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานำไปปลูกหรือว่านำไปตกแต่งภายในบ้าน นอกจากว่าจะได้รับความสวยงามนะคะของต้นไม้แล้วก็ยังเป็นมงคล เพราะได้ใช้พระนามนะคะเป็น พระนามของพระราชินี ซึ่งเป็นแม่แห่งชาตินะคะ เป็นสิริมงคลกับบ้านของเราด้วยอะค่ะ
ต้นดอนญ่านะครับให้กำไรในการปลูก 2-4 เท่าตัวครับหากคุณปลูกดีๆนะครับก็กลายเป็นเศรษฐีเหมือนป้าหนูได้ครับ ต่อไปนะครับพบกับช่วงข้อคิดดีๆในด้านสุขภาพจากสุขสร้างได้บายบีมตามมาชมกันเลยครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูง จากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ
โรคกระเพาะอาหารหมายถึงภาวะที่มีแผลเยื่อบุกระเพาะและลำไส้ถูกทำลาย ถึงแม้จะเรียกว่าโรคกระเพาะแต่จริงๆแล้วโรคนี้ยังหมายถึงโรคแผลที่ลำไส้เล็กและโรคลำไส้เล็กอักเสบอีกด้วย เชื่อกันว่าสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากมีกรดและน้ำย่อยในกระเพาะอาหารมากเกินไปจนทำลายเยื่อบุกระเพาะอาหาร ผู้ที่เป็นโรคนี้มักมีอาการปวดท้องเป็นๆหายๆเรื้อรังตรงบริเวณกลางยอดอกหรือใต้ลิ้นปี่ จุกเสียดแน่นท้องหรือปวดสัมพันธ์กับอาหารเช่นปวดเวลาหิวหรือท้องว่าง เมื่อกินอาหารหรือนมจะหายปวดทั้งนี้เมื่อแพทย์ตรวจวินิจฉัยว่าเป็นโรคกระเพาะแพทย์จะให้กินยาลดกรดยารักษาแผลในกระเพาะอาหารรวมทั้งยากำจัดเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะอาหารติดต่อกันอย่างน้อย 4-8 สัปดาห์ ไม่ควรหยุดยาก่อนเพราะอาการปวดท้องจะกำเริบได้อีก หากไม่อยากกลับมาเป็นอีกต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต โดยกินอาหารให้เป็นเวลาหลีกเลี่ยงอาหารรสเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดเพราะอาหารเหล่านี้จะทำให้น้ำย่อยหลั่งออกมามากกว่าปกติ
เป็นมานานแค่ไหน
ประมาณ2-3 ปีอะค่ะจะเป็นอาการแบบปวดแสบในท้องอะค่ะปวดแล้วก็มีอาการคลื่นไส้ด้วยจะอาเจียนแต่มันไม่มีอะไรออกอะค่ะ
มาเลย เพราะ
เครียด
ก่อนหน้านั้นทานอาหารเป็นยังไงฮะ
ก็ทานอาหารรสจัดด้วยค่ะก็ทาน3 มื้อแต่บางทีเวลาไม่ค่อยตรงเท่าไหร่หาหมอทั่วไปประมาณ2-3 ครั้งอะค่ะเขาบอกเป็นโรคกระเพาะ
อือฮึ
แต่ตอนนี้พอเอายามากินมันก็ไม่ดีเขาก็เลยแนะนำไปหาหมอเฉพาะทางพวกโรคพวกลำไส้พวกกระเพาะโดยตรงนะคะตอนแรกไปให้กลืนแป้งก่อนมันประมาณ 3-4 เดือนเขาก็นัดให้ไปเอายาอยู่ประจำอะค่ะเขาก็ให้อุลตราซาวด์เขาก็บอกเป็นแผลในกระเพาะประมาณ2 จุดหรือ3 จุดลดเผ็ด
อ้าวเสร็จแล้วใครมาบอกครับ
เพื่อนเขาแนะนำก็ลองทานเช้า2เย็น2อะค่ะ
นานแค่ไหนฮะ
ประมาณ2-3 อาทิตย์ก็รู้แล้วว่าแบบเราทานเผ็ดได้
แล้วพอทานเข้าไปแล้วก็ดีขึ้น
ค่ะ
ทั้งที่รสจัดก็ยังทานได้
ได้ก็ทานปกติ
ทานไม่ตรงเวลาก็ดีขึ้น
ค่ะ
โรคข้อเสื่อมเกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อนผิวข้อ ซึ่งมักจะมีอาการปวดข้อ เคลื่อนไหวข้อได้ลดลง อาจมีเสียงกรอบแกรบที่ข้อ สาเหตุของข้อเสื่อมอาจเป็นผลมาจากการใช้ข้อทำงานมากเกินไป พันธุกรรมและภาวะอ้วน แม้จะไม่ได้เป็นสาเหตุของโรคข้อเสื่อมโดยตรง แต่ก็เป็นส่วนช่วยส่งเสริมให้เป็นมากขึ้น อาการปวดมักเริ่มปวดตอนเช้า หรือปวดมากเวลาใช้งาน กดเจ็บในรายที่มีข้ออักเสบ มีเสียงดังในข้อขณะเคลื่อนไหว เหมือนผิวของกระดูกเสียดสีกัน
มันเป็นหินปูนเนื้ออะไรนะเกาะเต็มมันปวดแล้วเขาก็
หมอบอกว่าข้อเข่ามีหินปูนเกาะ
เกาะแล้วเขาก็ ฉีดยาอะไรลงไปนะเป็นน้ำอะไรลงไปเข็มละ5,000นั่นนะใส่ไปนี้
ครับ
แล้วก็ประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งเขาก็นัดอีกพออยู่มาอีกไม่เท่าไหร่เจ็บอีกข้างเลยเจ็บหมดทั้งสองข้างเลย
อ๋อ อ่า
คุณหมอบอกว่าถ้าทนได้ก็ไม่ต้องผ่าก็ได้คุณยายแต่ถ้าคุณยายทนไม่ได้ก็จะผ่าให้จะเปลี่ยนให้ว่างั้นทานเช้าสองเย็นสองอะไรอย่างนี้
อืม ครับ ครับ
แล้วทีนี้ก็มองแล้วก็มันก็เบาๆขึ้นใช่ไหมเบาๆขึ้นก็
เบาๆมันคือมันไม่ปวด
มันไม่ปวดไม่อะไรเท่าไหร่แล้วตอน
สรุปแล้วคือไม่ผ่าเลย
ไม่ได้ผ่าเลยมันไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้วเดินได้ตามปกติแล้ว
เดินได้ เดี๋ยวนี้ขึ้นตึก3 ชั้นได้แล้ว
Operation BIM สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ วิจัยและพัฒนาจากสารสกัดมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก ด้วยวิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่ 21 ประสิทธิภาพสูง ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง วันนี้คุณบิมแล้วหรือยัง